มื้อนี้มาตามแม่เพิ่นฝันแรกเพิ่นเพิ่นฝันว่าบ้านจักบ้านหลังใดเป็นงานเพิ่นว่า ฝันสองเพิ่นฝันว่าคนมากระซิบบอก ฝันล่าสุดอีก ฝันเห็นคนตายเพิ่นว่าสามฝันนี่จะเป็นตัวใดลองไปติดตามแม่เพิ่นกันได้เลยค่ะ
หวัดดีค่ะหวัดดีค่ะหวัดดีค่ะ
สวัสดีครับแม่เพื่อนครับ หมดก้อนกันมาตามแม่เพื่อนเนาะก็
อา
ให้เก้าสองตัวเดียวแข็งๆเด้อนะครับก็ถือว่าเป็นแม่นอีหลีเนาะนะครับ
แม่นอืม อืม แม่นแต่บ่ได้เงิน
ผมมาตามเจอ ก็ธรรมดาละแม่
อืม
มันว่าเขาว่าโดน
เออ
เดี๋ยวลองเขาจะต่อกัน
ว้าย เอาแตะยาน
อา อา
ก็ว่านั่นละเนาะ
อา
FC คนใจดีอยู่คนบ่แรงใจดอกแต่ธรรมดาแนว เนาะนะครับ
ก็มาอีกแล้ว
ก็มาตามเพื่อเขานะครับสำหรับในทางแม่เพื่อน
เออ อืม
แต่เป็น FC มันโชคหมานำนะครับก็อย่าให้ดอก
อืม
แต่ว่านี่คือว่าล่ะมันโดนๆเป็นจังเขาเนาะนะครับ
แม่น
อืม
มันหัวกะเข้าหนึ่งหั้นล่ะหว่างเก้า
ก็สอง
สองนี่ล่ะ
แม่นก็ครับ
อืม
อืมเอาวันนี้ก็มาตามแล้วเด้อนะครับ
เออ มาตามแล้ว มามื้อนั้นบ่ทันได้ มามื้อนั้นบ่ทันฝัน
ครับผม
อืม หัวกะฝันได้สองสามคืนนี่ล่ะ ฝันแล้ว
อืม
โอ้ ฝนมาอีกแล้วเว้ย
ฝันแล้วอันนี้แหละแม่ฝันแล้ว
ฝันแล้ว ฝันแล้ว
ก็มีสองฝันแล้ว
แม่น
เอาฝันแรกฟังกันหน่อยนะ
ฮอด เอาฝันแรกก่อนบ่
เออเออหาพี่น้องมาอยากถามเนาะ
อืม ฝันมื้อที่แรกนั่นบ่แม่นมื้อที่แรกเด้อ หลายมื้ออยู่เด้อ
เออหลายมือจะมาฝันเนาะ
เออ จั่งมาฝัน ก็ได้แล้วล่ะ แต่ว่าจักสิเข้าบ่เข้าเด้อบัดทีนี้
ครับผม
อืม ได้แล้ว ศูนย์ห้า
ศูนย์หาในฝันว่าอะไรกันแม่
ฝันว่า ไปเรือนเขาเจ้าเป็นงานนั่นน่ะ บ้านเลขที่เขาเจ้าศูนย์ห้า
อืม
เลยได้ศูนย์ห้า
ครับผม
อืม ได้ศูนย์ห้าตัวเดียวแขนแขน
ตัวเดียวเขียนแค้น
ได้ศูนย์ห้าแม่น
อืมเป็นงานเป็นงานบุญแบบได้ไหม
เป็นงานคือเป็นงานหยังบุแต่ว่าหั้นคือไปเรือนเขาเจ้านี่ล่ะ
ครับ
ได้แล้วศูนย์ห้าลองซื้อเบิ่งมันสิเข้าคือเราว่าบ่เท่านั้นล่ะ
อืมแต่ก็เพื่อนฝันนี้แฟนมักจะออกมีโชคเนาะ
แม่น ศูนย์ห้า กลับไว้นำจักหน่อยก็ยังดี แต่ว่าก็ได้ศูนย์ห้าล่ะ แต่ว่ากลับไว้นำโลด
ศูนย์ห้าห้าศูนย์
แม่น ศูนย์ห้าห้าศูนย์ พ้อลูกมาแล้ว
อืม
เด็กน้อยมาแล้วมื้อนี้ มื้อวานก็มาส่ำนี้ล่ะฝนก็มา
เด้
เออ
ว่าห้ามเรียนมาเรียนเลย
รำเด็กน้อยนักเรียนมาฮอดเรือนก็ตกรำ
ครับผม
ตกได้ตกดีอะฝนก็ได้ เอ
อื้
ย
มอันนี้ฝันแรกไหมแม่เนาะ
ฝันแรกเดะนี่ อืม
ครับบ้านเป็นงานเนาะ
แม่น เขาเจ้าสิบ่ว่าเราได้หลายโตติน้อ
อืมเพิ่นมักฟันได้เพิ่นก็สิมาเอาฟันนั่นล่ะแม่
อั่น เรียกเอาเด้อบัดสิว่าอั่น
เออเรียกเอาเนาะ
บัดนี้คืนต่อมาฝันได้ศูนย์เจ็ดเดะ
อืม
อืม คืนต่อมาฝันได้ศูนย์เจ็ดเดะ มักก็ซื้อบ่มักก็บ่ซื้อเด้อ อั่น
เออศูนย์เจ็ดต้องฟันได้ไหม
ฮะ ฝันว่ามีคนมากระซิบหู บอกว่าศูนย์เจ็ด
อืม
ต้มก๋วยจั๊บไว้แล้วลูก
มีคนกระซิบเนาะ
จ้ะมีคนกระซิบ
เป็นเสียงผู้ชายเสียงไม่ยิ่ง
เสียงผู้ชาย
อืมเคยเคยไปฟันเลยยักเกียบป่ะครับ
บ่บ่บ่เคยฝันจั่งซี้เดะแต่ว่าเพิ่นว่าศูนย์เจ็ด
อืม ศูนย์เจ็ดเนาะ
แม่น
โอ้ยบ่หลายตัวดอกมีซ้ำนิดนึง
เอายังมีอีกเดะมื้อคืนได้อีกเดะ
เต้ ขึ้นเท่าไหร่
มื้อคืนนี่ แต่ว่าฝันเห็นผู้ตายเดะบัดที
เออ มันฝันสินใหญ่เนาะ
ฝันเห็น เออย้านแม่น
ขึ้นมาสินใหญ่ได้ไหม
แม่นอยู่เออลืมคิดพ้อว่าเป็นวันศีลใหญ่
อืม ครับผม
ฝันเห็นผู้ชายบักที่มันตายเดะ
เออ
ตายแล้วเดะมันบอกเลขเดะเมื่อคืน
อืมบอกตัวได้ไหม
เจ็ดสามตัวเดียวเดะ
อืมครับอยู่ซั่น
แม่มันเห็นบ่แม่เลยว่ามันเป็นหลายตัว
โอ้ยบ่หลายบ่หลายสามคู่หนึง
อื้อ
เจ็ดสามคนตายบอกเป็นตัวเลยบ่แม่
แม่นแม่นมันบอกเจ็ดสามตัวเดียวเลยคนตาย
โอ้คักคักวงตรงนี้ละ
อืม
อืม
ได้เมื่อคืนนี่เดะ
เออ
ลืมลืมแม่ลืมว่าเมื่อคืนเป็นวันศีลเนาะ
ครับผมคนตายเนาะ
แม่นคนตาย
เพิ่นอายุประมาณเท่าไหร่แม่
โอ๊ยมันเป็นหนุ่มๆอยู่เดะมันเด็กน้อยหนุ่มๆอยู่เดะมันตายนั่นแต่ว่ามันลึงกันน่ะนะเขาเราลึงกันกับเขานั่นนะ
ตอน โอ้ โหลืมกันเนาะ ครับ
ลึงกันกับเขาบัดนี้เลยมาเมื่อคืนนี่เลยมา <laughs> เลยมาก็เลยอั่น อั่นมันเลยว่ามันได้เลขป๊าดเอื้อยข้อยได้เลขพะนะว่ามันว่าได้ตัวใดล่ะนายก็เลยว่าจั่งซี้เจ็ดสามเอื้อยเจ็ดสามตัวเดียวเลยมันว่าก็เลยว่าเอ้าเลขเรามันคือสิหลายตัวแท้แม่ว่า
อืม
เอาอั่นพากันกองมึงเอาเด้อผู้ใดมักตัวใดก็ซื้อเด้อ
ครับครับผม
มึงเอาผู้ใดมักตัวใดก็ซื้อเพราะว่าสิว่าอีเลขยายเพิ่นหลายตัวให้บัดสิว่า
ค่ะ ที่ว่าหลายตัวจ้ะ
โอ๊ยซัวว่า
บ่หลายบ่หลายบ่หลาย
ซัวว่ามื้อสิออกมัน ฝันจักว่าจักเที่ยเดะ
ก็ฝันหลายอย่างเนาะแม่นอยู่
บ่หลายเด้อบ่หลายเด้อ
บ่สุดก่อนบ่ฝันเดะสุดก่อนนี่จนว่าเลขออก
อืม โอ
ฝันได้เก้าสองตัวเดียว
้ ครับผม
อันสุดนี้จั่งใดจั่งมาเอ้ามาฝันนำฝันนี่ให้แต่เมื่อคืนยังบ่ได้อีกแต่ว่าบักคนมันตายนี่ล่ะมันบอกเจ็ดสาม
อืมอายุเราบ่รู้เนาะแม่เนาะ
บ่บ่บ่รู้
บ่รู้เลยเนาะลืมแล้ว
นี่ล่ะมันสิหลายตัวบ่ต้องไปเอาอายุเขาดอก
เออเนาะ เอาเนาะว่า
เออ
หน้าที่ถามก็เลยถามเพื่อว่า
เออ
หาเขาจมว่าบ่เลยเป็นคือบ่จะถามอายุเพิ่น
อืม อืมมันบอกเลข
เพิ่นหยังคือบ่ถาม
อันคือแต่ก่อนแม่นหลวงปู่มีผู้เพิ่นตายแม่นบ่เพิ่นก็บอกเก้าสองแต่ว่าบัดทีนี้บักมันตายมันบอก
ครับ เออ อืม
จ๊ะ
เจ็ดสามเนาะ
อืมมันเลยบอก
แต่ว่าเจ็ดศูนย์นี่ คือคนกระซิบ
แม่นแม่นคนกระซิบว่า
โอ้มักคู่นี่ล่ะ
แม่นบ่
อืมมักสองคู่นี่ล่ะ
อืมซั้นแหล้ว
มีสามฝันน่ะ
อืม แต่ว่า
สามฝัน
ค่ะ
น่าสนใจสองคู่นี่
ฝันแรกก็ฝัน
เออมัก
เพราะว่าหนึ่งเป็นวันศีลใหญ่
แม่นมื้อคืนนี่มื้อคืนนี่แหละได้เจ็ดสาม
อันหนึ่ง อันนี้วันศีลใหญ่คนตายมาบอก
แม่นแม่น
อันใดวันศีลใหญ่เจ็ดเจ็ดสามนี่บ่วันสาม
อันคนตายนี่เจ็ดสามคนเดียว
อืม
อันกระเสียงกระซิบนี่ศูนย์เจ็ด
แม่น
อืม
มันก็บ่หลายตัวดอก FC ก็ซื้อไปโลด
บ่หลายตัว ถ้ามาเที่ยวตัดหลายกว่านี้อีก
อืมจะอย่าไปตัดเด้อมันสิหลายมันสิว่าเออเลขแม่เพิ่นหลายให้จั่งซั้นจั่งซี้ก็สิว่า
เออ เนาะ อืมอืม เป็นเพื่อนให้น้ำหนักตัวใดเอา
บ่ทันมั่นใจเด้อแต่ว่าก็สิส่ำกันล่ะไป
ตอนนี้มั่นใจเนาะ
ซ้ำกัน
สำคัญเนาะ
มักมักหมดคุตัว
อืมเอาวงตัวนึงสุนะเอาเอามันตามตัวเนี่ยวงหมดเลย
ไส
เออ
ศูนย์ศูนย์ห้าติ
ตัวกลับแล้วถ้าเข้าเจ้ามันตัวกลับ
แล้วแต่เขาเจ้าสิกลับเอา แล้วก็เขาเจ้าก็สิว่าเฮ้ยเลขแม่เพิ่นหลายตัวให้เพิ่นสิว่าอืม
เพราะว่าเฮา มาหลายเด้อนะครับสำหรับเด็กเพื่อน
โอ้ยมาหาเปิดแสงใส่ตาบัดนี้
เด้ออ่ะเหลี่ยมตาได้ไหมเนาะ
อืม
บ่ได้เปิดแสงนี่อันแจ้งดีอยู่เดะ
อ่าว่ามันมันเป็นมือๆขึ้นปึ๊บเนาะ
เออ มันมันเหมือนมืดฝนมา มันมืดฝนมาเ
ฝนมามันหมดขึ้นทันทีเลย
ฝนมา
ฮาก็ฟ้าวเขียนเอาเฮาก็ฟ้าวนั่นเอาเฮาก็ฟ้าวไปตัวฝนสิมาก่อน
อ่ะ ฝนจะห้ามกันเนาะ
ฝนสิห้ำฝนมาแล้ว
อ่านะครับสำหรับแม่เพื่อนนะครับมีสามฝันนะครับ
อา เออสามฝันเด้
ฝันหลังเลยออกหลายๆมืออยู่ดอก
แม่นแม่น
หมอรวยมาตามทีนึงเราพอได้นะครับ
บ่ได้
หมอเหนียวได้ฝันมาเป็นงานบ้านกระเจ้านี่เป็นงานนะครับ
อืม
บ้านเลขที่
ศูนย์ห้าอืม
ศูนย์หานะครับหมู่ได้แม่บ้านเฮาเนี่ย
หมู่เจ็ด
หมู่เจ็ดได้อนะครับศูนย์หา
อืม
นะครับหมู่เจ็ดนะครับ ส่วนฝันมีคนมากระซิบไผ่คางหูเนี่ยเป็นเสียง
อืม เสียงผู้ชาย
เสียงผู้ชายบอกศูนย์เจ็ดตัวเดียว
ศูนย์เจ็ดอืม
นะครับ แล้วขึ้นวันศิลาสุดนี่มือขึ้นเนี่ย
คนตาย
นะครับเป็นคนตายเป็นเด็กน้อยผู้บ่าวอยู่
แม่นผู้บ่าวนั่นล่ะ
ตายแล้วมาบอกเจ็ดสามตัวเดียวเลย
ตายแล้วเจ็ดสามตัวเดียวเลยมันว่า
ข่อยมีเลขมาให้ผมดังสิว่าแม่
แม่นแม่น
ให้เจ็ดสามตัวเดียวเลย
เจ็ดสามตัวเดียวเลย
พี่บอกคนคนบอกขึ้นนะครับ ให้การพลาดก็คือเจ็ดสองตัวอีกตัวหนึ่งเนาะแต่ว่าบ่แล้วแต่พี่น้องจะลงมาลง
แม่น
อันนี้เขาลงให้เจ็ดสามตัวเดียว
เจ็ดสามตัวเดียวเลย
ให้ว่าอย่าพลาดเจ็ดสองอีกตัวหนึ่งนะครับ
มาแต่ไสอีกเจ็ดสอง
พี่บอกคนคนบอกขึ้น
ผีบอกคน
เออพี่คือบอกลง
โอ้เขาเขาบอกถูกแล้วล่ะ
เอาถือแล้วเนาะ
แม่นอยู่มันสิหลาย
อืม
เอามันสิหลายตัวเนาะ
ตัว
ตอนนี้แม่ก็ยังว่ามันหลายอยู่เนี่ย
เออว่าหลายเนาะ
เออ มันยังหลาย
อ่านะครับเอา
อา
คือว่าคนฟันดีเนาะ
ฝัน
มาถึงจังหวะเราเนี่ยมีห้องบ้านเนี่ย
เออ
เอ้ยฝันได้ฝันดีก็ยังว่าจั่งใดฝัน
สามฝันพู้น
อืม
อืมอืม
อืม
สามฝันก็ซื้อบ่ยากก็ซื้อไป
สามฟันทำตัวไหม
อืม
สามฝันก็สามตัว
สามฝันสามตัวพู้นล่ะเนาะ
ค่ะ
ไอ้แม่นหมอเหลือสามฟันหนึ่งมันมันเจ็ดแปดตัวแล้ว
บ่หลาย ก็บ่หลายดอกสามฝันก็สามตัว
สามฝันพู้นแหล้ว
แล้ว อ้าวถือว่าเพิ่นฟันดีเนาะ
ฝันนึกว่า
เพิ่นฟันลักษณะนี้มีโชคเด้
ค่ะ
จักเพิ่นฟันนั่นหลวงพ่อ
อืม
บุญมี
หลวงพ่อมาบอก
คนตายแล้ว
หลวงพ่อบุญมีว่าหั้น
ตัวเดียวอืมก็เข้า
แม่ก็
อันนี้มีคนมาบอกเป็นตัวนี่วันนี้มันเจ็ดสาม
แม่นเจ็ดสาม
อันกระซิบหนึ่งศูนย์เจ็ด
แม่น
นะครับเนาะต้องแยกดีๆแล้ว
เออ แต่ว่ามื้อมื้อนั้นแม่ฝันนั่นเรือนเรือนเขาเจ้าอยู่หั้นน่ะเขาเจ้าเป็นงานแม่ไปนั่นล่ะจักไปอิหยังดอกไปเรือนเขาเจ้า
มันเป็นงาน
เออ
ก็เลยว่า ไปเอาอิหยังบุเรือนเขาเจ้าเป็นว่าเป็นงานนั่นล่ะแม่ไปนั่นนะก็เลยเอาของอยู่เรือนเขาเจ้านั่นล่ะ
ครับผม อืม
มาว่าซั้นก็เลยว่าศูนย์ห้าก็งามเจ็ดสามก็งาม
เอองามงามงาม
เจ็ดศูนย์ก็งาม
งามหมดซุตัว
มักติดเจ็ดด้วยดอกเงินเนี่ย
ฮะ
มักติดเจ็ดอยู่
แม่นบ่
ครับ ฟันได้ปลายเด้
อา
ก็คือว่าสิมีเจ็ดอยู่ดอกเงินเนาะ
จั่งซั้นแหล้ว
อืมเข้ากันเด้อ
งามอยู่แม่นบ่เข้ากันอยู่แม่นบ่
เข้ากันนะครับ
จั่งว่าอ้าวเราได้หลายโตแท้จั่งว่าอั่นคันหมอรวยมานี่ก็สิว่า
โอ้ยมาแรงมัก
หลายโตให้
มักหลายติ
แม่คิดอยู่เดะบ่แม่นบ่คิดเดะแม่คิดอยู่เดะ
เออเออ ว่า
คิดอยู่เดะ
มันหลายฟันกันจริงมันฟันละตัวไหมมันมันเป็นสามฟันสามตัวสินะ
ฝัน เออ
มันเป็นสามฟันฟันละสามตัวนะมันเป็นฟันละตัวหรือเปล่าหลาย
ฝน สิมาไป
นะ
ฟ้า
ฝนสิมา
ฝนก็จะมาแล้วล่ะ
มันตก
สิแล้วแล้วล่ะ
นะครับ หาขอขอบคุณแม่เพื่อนหลายๆเด้อนะครับ
เอ้าเออสรุปโลดเออจ้ะ
ที่แบ่งปันพี่น้อง FC พี่น้อง FC เอ้ยนะครับเพื่อโชคมาในเรื่องแม่เพื่อนเด้อรางวัลเนี่ยเพิ่นมัน
จ้ะ เออ
เพิ่นฝันดีครับเอาละเดี๋ยวให้มาตามคนสุดท้ายทีนึง
มันมันสามตัวพุ่น
ตามฟันสามตัวมันบ่หลายตัวดอก
อา
มีฝันว่าเขียนเขาจะเป็นงานคือบ้านเลขที่ศูนย์ห้า
อืม
ตัวเดียวเด้อนะครับ แล้วก็มีคนมากระซิบข้างหูเราได้ยินศูนย์เจ็ดนะครับ ตัวหนึ่งแล้วฝันวันสินใหญ่ล่าสุดนี่เพิ่นมาบอกเป็นคนตายเป็นคนหนุ่มอยู่
อืม
บอกว่ามีเลขมาให้เจ็ดสามตัวเดียว
เนี่ย
นะครับให้โชคให้หมานำแม่เพิ่นเด้อนะครับ อืมเอาเลยก็สิฟ้าวไปได้อฝนค่ำ
ฝนสิตกแล้ว
มาแล้วนะครับเนาะเอาให้โชคให้หมานเด้อพี่น้องคัดดีๆนะครับเรียกว่าลายตัวนะครับมักตัวใดเรียกเอาเนาะ
อืม เรียกมักตัวใดเรียกเอาสิว่าเออแม่เพิ่นหลายตัวให้สิว่า
อืมเพิ่นยังบ่ทัน เพิ่นทันได้น้ำหนักตัวใดตัวหนึ่งเด้อนะครับ เพราะว่ามักสุโตอยู่
มักกูตัวแต่ว่าก็73แม่ก็มักอยู่เดะ
แม่นแม่นก็ขึ้นมักอยู่เออขึ้นมักอยู่
แม่นอยู่เดะ 73 มักอยู่เดะแม่ว่า
อ่าโชคโชคมันหมานเด้อนะครับขอบคุณแม่เพิ่นหลายที่แบ่งปัน
จ้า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 
พี่น้อง FC สวัสดีคร
สวัสดีค่ะ
จ้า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 
ับครับผม